สะระแหน่ สะระแหน่ งามมาก ปลูกตามรั้วก็ได้กิน เนี่ย ห้อยไว้นำฮั้วนำสวนนี่ล่ะ มีหยังปลูกแหย่ๆ กันเข้าไป เบียดเบียดกันเข้าไป เนี่ย โหระพา ปลูกใส่กระถาง เออ ยายอาเด้อ พุ้น ผักกะเพราบักหลายเลย นี่บักเขือ เขือม่วง เขือม่วง นี่ผักคะน้า ปลูกใส่กระถาง ปลูกใส่กระถาง พอได้เก็บผัด นี่ก็บักเขือ นี่บักแตง นี่บักเขือเทศ นี่ก็ใบขึ้นฉ่าย พอได้เก็บกิน นี่กล้าบักหุ่งพันธุ์แขกดำไว้ จักหน่อยก็สิหากระถางมาปลูกใส่ ตัดฮากแก้วมันออก มันจั่งสิบ่สูง แล้วก็เอาไม้ดามไว้จั่งซี้ ดามไปจั่งซี้ นี่ต้นแค พอแต่เก็บดอกไปผัดมื้อเช้านี้ นี่ ออกมาอีกแล้ว กินไวคือหยังนี่ บอกดอกแค พุ้น โอ้ย คันคนบ่ค้านมันได้กินเบิดล่ะ นี่บักเขือก็ปลูกใส่กระถางเรียงๆ ไปเด้อ ยายอาเด้อ